เสียห้องเย็นฉุน
เอาเหรอ
เจอบุกตรวจเนื้อหมูข้ามเขต
ไม่อ่าน อ่า
รัวกระสุนใส่ห้านัด หัวหน้าด่านกักสัตว์เพชรบูรณ์ ตายคาที่
ค่ะ
เสียห้องเย็นรัวกระสุนห้านัดใส่หัวหน้าด่านกักสัตว์ ดับอนาถ ชนวนเหตุ เกิดจากนำกำลังเจ้าหน้าที่ เข้าไปตรวจเนื้อหมู ที่เอามาจากนอกเขตคือข้ามเขต
เรียก เขาเรียกคนหัวร้อน
ก็ความหมายเขาไปตรวจแล้วแทนที่จะพูดจากันดีๆ
อืม อืม
เออมีอะไรจะแก้ไขยังไง
จ้ะ
อันนี้เถียงกันเลยครับระหว่างเจ้าหน้าที่กับ
เออ
กับอะไรนะกับเจ้าของห้องเย็นไหม
จ้ะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุสภ.บ้านกลางได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลช้างตะลูดอำเภอหล่มสัก ตอนนี้หล่มสักน้ำก็ท่วมนะครับ
ช้างตะลูด
ช้างตะลูด
ตะลูดนี่มันเป็นภาษาไทยอยู่บ่ ตะลูดนี่มันภาษาอีสานดิ
เอา ตะลูดภาคกลางก็ตะลูดเหมือนกันนี่แหละ
เตี้ย
อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
เตี้ย
จากนั้นจึงประสานพันตำรวจเอกปริญญาทองมา
ค่ะ
ผู้กำกับการสภ.บ้านกลางนำกำลังเจ้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบทันที พร้อมประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลหล่มสัก เจ้าที่ตำรวจกองวิทยาการพิสูจน์หลักฐานพร้อมอาสากู้ภัยกกไซ ก็ไปอำนวยความสะดวกร่วมด้วยช่วยกัน ที่เกิดเหตุเป็นอาคารขนาดใหญ่ที่กำลังก่อสร้างเป็นบ้านพัก โดยด้านหลังมีห้องแช่เย็น และสถานที่ที่จะทำเป็นโรงฆ่าสัตว์ โดยเจ้าที่ได้นำเชือกไปขึงกั้นไม่อนุญาต ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่
ค่ะ
เบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตคือนายสราวุธประจวง ตำแหน่งหัวหน้าด่านกักสัตว์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ถูกอาวุธปืนขนาดเก้ามมยิงเข้าที่บริเวณลำตัว รวมห้านัด
ค่ะ
ตายคาที่เลยล่ะครับ
อืม
นอกจากนี้ยังมีเจ้าที่ด่านกักสัตว์ที่ยังไม่ทราบชื่อถูกอาวุธปืน ยิงถากเข้าที่ขา ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกหนึ่งราย ถูกนำตัวส่งพยาบาลหล่มสักปลอดภัยแล้ว ในที่เกิดเหตุยังพบอาวุธปืนออโตเมติกขนาดเก้ามมตกอยู่ ส่วนมือปืนผู้ก่อเหตุต่อมาทราบชื่อคือนายอนุสรณ์ ดอนสวรรค์ หรือว่าเสี่ยนุ อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของบ้านหลังดังกล่าว ทางเจ้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวเสี่ยนุ ไปดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ที่สภ.บ้านกลาง ส่วนสาเหตุของปมสังหารเบื้องต้นทราบว่าทีมเจ้าที่ด่านกักสัตว์เพชรบูรณ์ นำโดย นายสราวุธตำแหน่งหัวหน้าด่านกักสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นผู้ตาย มาขอตรวจเนื้อสุกรในห้องเย็นของมือปืน โดยช่วงเช้ามีการพูดคุยกันเรื่อง ที่เจ้าของห้องเย็นถูกร้องเรียนว่ามีการนำเนื้อสุกรข้ามเขต เข้ามาขายในพื้นที่ทางเจ้าที่ก็จะขอนำตัวอย่างเนื้อไปตรวจสอบก่อน แต่ก็ต้องตกลงกันก่อนว่าจะทำยังไงต่อไป แต่ ตกลงกันไม่ได้
ค่ะ
เจรจากันไม่ได้
ค่ะ
ทางเจ้าที่ด่านกักสัตว์จึงพากันเดินทางกลับก่อน
อืม
และในช่วงบ่ายเอาเจ้าที่มาเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
เอามากันหลายคน แทนที่ว่า เจ้าของห้องเย็นจะกลัวไม่กลัวนะครับ
ค่ะ
เตรียมปืนเอาไว้เลย
เออ
พอเดินทางกลับมาอีกครั้ง โดยครั้งนี้เจ้าของไม่ได้กลัวเจ้าที่เลย
อืม
เถียงครับพี่น้อง
เออ
โดยตัวเสียนุอาศัยจังหวะที่ผู้ตายพร้อมพวกเผลอ
อืม
ควักอาวุธปืนขนาดเก้ามมออกมาจากเอว
บ่คิดว่าเจ้าของสิเดือดร้อน
และกระหน่ำยิงใส่ผู้ตายห้านัดซ้อน
เออ
โดยลูกกระสุนปืนหนึ่งนัดแฉลบไปโดนขาเจ้าที่อีกคนหนึ่งบาดเจ็บ